ไม่ใช่แตงโมแตงไทย อันนี้เรามาสวนแตงไทยเหมือนเดิมค่ะ มันเหลืองแล้วทางนี้ก็เหลืองนี่มาดูนี่นี่นี่ ใช่มันสุกแล้วเหรอ สุกยัง
ถูกแล้ว อันนี้แต่อะไร
สุกยัง แตงไทย
แต่ไม่ใช่แต่ไข่
แตงไทยนี่ มันเหลืองละ
แต่กับกระบาบี
กำลังเหลืองค่ะ ลูกน้อยๆกำลังเหลืองเต็มเลยค่ะ
ใช่ไหม มันมีรูปดำ
มันดำเหรอ
มันกินไม่ได้ด้วยสีดำ
อือหือ
มันเน่า มันเหม็นเน่าแล้ว
ไหนมาเข้ามาดูรอตรงนั้นไหนแม่เดินมาทางนี้ก่อน
เขาไม่รอตรงไหน
แล้วอ้อมมาทางนู้นแม่พาอ้อมไปทางนู้น
ของระวังดียาวของเก่ง
นี่ก็สี่ลูก เหลืองมันจะสุกแล้วนี่
1 2 5 ลูก
ห้าลูกเลย เอาไปทางโน้นเอาไปทางโน้นเอาไป
1 2 3 4 5 5 ลูก 6 ลูก
ห้าลูก อ้อมไปทางโน้นปะ
เมื่อกี้ก็เหลือง
มันไปไม่ได้แล้วทางนี้ กลับมาทางนี้ กลับมาทางเดิม ไปนู่นอ้อมไปทางโน้นเดินไป ทางนั้นแหละเดินไป
นั่งขอก่อน
มีไหมตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีไหม นี่ข้างหน้าเห็นไหม นี่ดูมือแม่ชี้ดิ มีไหม ไอ้เดินมาหาพี่เดินมาหาพี่บอกว่าอย่าเหยียบเครือมันโอ้ย ไป
กาค่ะหาไปตรงนี้ หาที่หนู
ยืนกินอยู่นั่นแหละ มีไหม อ๋อนี่ก็มี เยอะ
นี่มีเยอะมาก
เยอะมากเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันเหลืองแล้วตัวเนี่ย เดี๋ยวก็เก็บกินได้แล้วนี่ มันเหลืองแล้ว
แม่จ๋าครับ5 6 10
ค่ะ
6 11อ้าวนี่ก็หลวง
ไหน
นี่ไง5 ลูก 1 2 3 4 5 แม่จ๋าคะขอลองจับดูชิ
ค่อยๆเดิน เอาจับดู
มันนุ่มไหม
จับดูดิมันสุกยัง
โอ้ยจับไม่ถึง
นี่ไงลูกใหญ่ๆนั่นไง ลูกใหญ่ๆเนี่ย สุกยัง ใกล้สุกแล้ว
วิ มันถูกแล้ว
ใกล้สุกแล้วอีกน้อยนึงแล้วก็สุกแล้ว
จับลูกเก็บไม่ได้แล้ว
แล้วดูลูกใหญ่แม่เอาให้ แม่เก็บให้
อุ้ย
ก็ไปบ่มอ่ะ
อุ้ยตาดีเก็บลูกเก็บไหม
ลูกเล็กยังไม่ได้มันยังไม่โต เอาไม่โต
ไม่ของข้าโต
เอามาเก็บลูกไหนจะเก็บลูกไหน
ของป้าโตแล้ว
เก็บลูกไหน
ติดลูกนี้
เอาลูกนี้เหรอ ยังไม่โตแล้วลูกนี้กินได้ เอาลูกนี้มาใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เอามันหนัก
<laughs>
ของเก็บแล้ว
นะ
ก็เอาลูกตาย
เดี๋ยวลูกใหญ่แล้วแม่ดูให้
ลูกใจมันหนักเกินแต่เอาลูกตาย
เดี๋ยวแม่ดูก่อนลูกนั้นใหญ่ ลูกสวยๆหาดูก่อน
ฮะ นี่ไง
มะเขือเทศอันเนี้ย
มะเขือเทศไงเราไม่เบื่อเลย
ยังไม่เหลืองเลยยังไม่โต เดี๋ยวแม่ดูให้ตา
ตอนนี้เห็นน่ะ
เล่นไปเล่นไป
น่ารักจัง เฮ้ย
มาทางนี้ก็มา
ทำไมมันเลือกหัวออกมา
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้หาแม่มาทำมาดูแตงโมทางนี้ เดินออกมา เดินออกมาทางนี้ก่อนไหนโตยกมือสิโตยกขึ้นดิ โอ้โหเดินออกมาทางนี้
มันกินได้หรือ
ได้ ออกมาทางแม่เนี่ยเดินมาทางแม่ทางนี้ ฟักทองกำลังโต มีฟักทอง3ลูกเลย
มันเป็นดอก
เป็นดอกมาหามา
ทุกคนเหรอ
ออกมาทางนี้มันจะเหยียบ
ไปตอบที่ต่อชอบกินมะขาม
พออย่าไปจับมัน
โอ้ทุกคนที่นี่
ถอยมา มาเก็บดอกฟักทอง
มันเป็นเหลืองไปกันหมดเลย
เหลืองเหลืองเลย ถ้ากองมันเหลือกแล้ว
ผมชอบดอกนี้จังเลย
ฮะเข้าไป
ผมชอบดอกนี้
มาทางนี้อย่าไปเข้าไปทางนู้นดิ อ้อไปทางนู้นเดินไป
ไอ้ต้นอะไร
มาทางนู้นเดินไป
อุ้ยอุ้ยอันนั้นตัวใหญ่ด้วย
ยังไม่โตทางเนี้ย
พี่จ๋าคะอันนั้นมันโตขึ้นใหญ่
ดูแตงโมดิ นี่ไงแตงโม
ใช่มือ
แตงโมเพิ่งเป็นลูกเอง
ได้ไง
ไม่ค่อยดกแตงโม
เจ๊ตาเอาไป โต๊ะ ต่อเห็นแล้วพี่จ๋าคะที่โตอยากกินแตงโมจัง
โอ้ยมันยังไม่สุกเลยแตงโมรอมันก่อนมันยังไม่โต รอก่อนให้มันโตก่อนแตงโม
กินปลาหมูอ่ะ ผมไม่ชอบ ให้รอให้รอ
เดินมา เหยียบนะเหยียบแตงนะ เดินอ้อมมา
แล้วก็
เออแตงโมยังไม่สุกรอมันก่อน
อันนี้ถูกจัง
เพราะฉะนั้นกินได้แล้วแตงโอ้นี่ไงแตงลูกนี้น่าจะกินได้แล้วเหลืองเนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะลูกนี้ เอาไปชิมดูไหม
ใหญ่มาก
โอ้โหลูกนี้ใหญ่เลย
ใหญ่กูดีไหม
ใหญ่มาก
ขอเจ้าเลย
เอาไปบ่มไหม
โอ้ยเหยียบไปหมด
กำลังโต
แม่จ๋าคะ ขอดู
นี่ไง
ลูกไก่แล้วเหรอ
กำลังโต
ยายขอดู แม่มากินได้ยัง
ยังแม่ว่าให้ลูกเหลืองนี้ ลูกเหลืองอย่างนี้โต ป๊าป๊ามาพอดีโตเลยเนี่ย เก็บไปกินได้นะ
อันนี้เก็บไปกินได้ไหม
ได้
แม่คะ
ลูกนี้
มันเหลือแล้วแม่ แม่ขามันเหลือแล้ว
ไปทาง ยังไม่โตอย่าเพิ่งไปจับมันแตงโมนะ
แม่จับดู
จับเฉยๆอย่าไปเก็บมันนะ ได้ไหม
เคยลงได้จริงแล้ว
ยังไม่โต ไหนละตะดูดิ โตหันหน้ามา ยกขึ้น โอเค
เฮ้ยแทงงอกจิ๋ว
เออโมจิ๋วเนี่ยรอมันก่อน
ใช่อันนี้มันรูดน้อยน้อยจิ๋ว นี่อันนี้ รูดน้อยจิ๋ว จิ๋ว
ฟักทองกำลังโตเนี่ยฟักทอง กำลังโต
แต่เอาเห็นแตงโมด้วยแต่เห็นแตงโม
นี่นะ นี่คนละพันนะเนี่ย
อุ้ย อันนี้แต่ไง
นี่พัน หืม
นี่แต่
แตงเล็กจะกินเหรอ
กิน
กินไหม จะกินไหมไม่เอาให้ จะกินอันไหน
กินอันนี้
เก็บออกดึงนะ เด็ด ได้ยัง หันมาทางนี้ดิ
เอาให้น้อง
หันมาทางนี้ไม่เอาแตงโมยังไม่เก็บตา แตงโมมันยังไม่สุก
ก็เอาหน้านี้อันนี้โอ้ยเอา
เหยียบแต่ทีนี้เหยียบแตงโมเล็กแล้วออกมา ไปทีนี้เดิน
จะต่อได้กินของอ่าง
ออมไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
นี่ทีม
ได้ยินแม่ไหมเดินกลับไปทางนู้นกินขนมก่อนเดินไปทางนู้นนะแม่เอาให้ตาเดินกลับไป
ไอ
เดินไปทางนู้น ไปเดิน
จัง
มาเก็บดอกฟักทองไม่เก็บเลย เต็มเลย หืม
มันแล้ว เอ้า
อะไรเน่า มันยังไม่เน่าไปเอาออกไปทางนู้นที่เดิม
นี่นะแต่หนู
เดินออกไปทางนู้นเดินไป
ไม่ใช่แต่หมูแต่
แตงไทย
แต่ไทยแต่หนู
ไปทางนู้นไปตัวเดินไปค่ะ
เหยียบ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแตงน้อยแล้วไปเดินโตเดินออกไปทางนู้นลูก เอาเดินออกมา ไปเดินมา ทางนู้นเดินไป เออ ก้าวเดินไป ก้าวออกไปเออออกไป โอเค <laughs> ไปทางร่มๆ ออกไปทางนู้นเดินไปทางมะเขือเทศเดินไป รอแม่ตรงนู้น <laughs> หน่วยเหลืองๆเก็บได้ไปเนี่ยมันเหลืองแล้ว แตงไทย บ่มันแก่ไป บ่ เอามันคือสีเหลืองสั่น เอาเดี๋ยวแม่เอาให้ ฮะ เอามันคือเป็นสีเหลืองๆสั่นน่ะ เหลืองก็ซื้อแต่ บ่ เก็บแตงมาเดินมาให้นี่
เอาไป กินแล้ว
ทำได้เหรอ?